ถ้าซื้อเพื่อปันผลคืนได้ก็เราทำบัตรส่วนลดเป็นสมาชิก ซื้อครั้งต่อไปแล้วก็สามารถมีปันผลคืนเนี่ยก็จะเรียนรู้กันต่อไปนะ วันนี้พี่ไตก็มาในส่วนของ เรื่องอาหารเสริม เพราะว่าท่านประธานท่านมีความรู้เป็นเทวดามาร่วม10 ปีแล้วนะคะ ท่านมีความรู้ เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะมาแนะนำสินค้าในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม มันต้องมั่นใจ ในที่ไปที่มาด้วย แล้วก็ต้องรู้ว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหน เพราะบางทีขนาดเราไปเจอใน Facebook หรือว่าในออนไลน์ต่างๆเนาะใช่ไหมเราก็ยังตัดสินใจซื้อมาเลย แต่เราก็ไม่รู้ที่ไปที่มาโอ้จะกินได้ไหมจะมั่นใจไหมจะถูกกับโรคของเราไหมวันนี้ความเสี่ยงในเรื่องสุขภาพทุกคนว่าน่ากลัวไหมทุกคนเคยสังเกตไหมว่าที่โรงพยาบาลทำไมคนเต็มเลยอะเต็มเลยล้นโรงพยาบาลล้นเตียงล้นไปจนถึงทางลงบันไดคือพี่ที่รู้ว่าเพราะว่าพ่อกับแม่ไปเป็นผู้ป่วยแล้วเราต้องเฝ้าไข้เนาะกลายเป็นว่ามาฉุกคิดว่าทำไมปัจจุบันนี้คนถึงไม่สบายเยอะแยะมากมายแบบนี้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนนี้ทุกคนอ่ะมุ่งที่จะวิ่งไล่ล่าหาเงินหางานที่จะเข้าครอบครัวใช่ไหมแต่ลืมนึกถึงว่าจะดูแลเครื่องยนต์ตัวเองวันนี้ถ้าเครื่องยนต์ตัวเองสุขภาพไม่ดีเราไปต่อไม่ได้สักเรื่องใช่ไหมเด็กวันนี้ถ้าเกิดเราป่วยเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราไปกรีดยางทั้งที่ใจอยากไปอ่ะแต่เราไปไม่รอดเนี่ยว่าไปได้ไหมบางทีเข็ดมากเลยมากสารพัดเลยเพราะฉะนั้นต้นเหตุของการเกิดโรคหลายคนไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันเป็นมองข้ามอาหารที่เรากินทั้งหมดนั่นคือเสี่ยงภัยกับสุขภาพเราทั้งหมดนั่นคือต้นเหตุของการเกิดโรคทั้งหมดวันนี้เราเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องกินเนื้อสัตว์เยอะกินของมันผัดทอดเยอะกินของหวานเยอะน้ำหวานน้ำถุงน้ำแก้วทั้งหมดเนี้ยค่ะ นี่อันตรายสุดๆอร่อยแต่เราขาดไม่ได้เราเลี่ยงมันไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไงดีอ่ะเราควรจะเรียนรู้เรื่องสุขภาพอย่างไรเพื่อที่จะดูแลตัวเองก่อนที่ไปฝากให้หมอดูแลหมอก็ไม่ทันแล้วบางทีพอไม่ทันเราไปตั้งแต่เช้ากลับมาถึงเย็นกว่าจะคอยคิวหาหมอแล้วผู้ป่วยที่ทรมานพ่อแม่พี่น้องตัวเราเองอ่ะพวกเขาเหล่านั้นต้องกังวลความเจ็บป่วยของเราวันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเรามองหาช่องทางในการดูแลสุขภาพของเราเนาะเด็กเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่สามารถที่กำหนดเรื่องอาหารการกินเราได้ใช่ไหมเราก็มีสิ่งที่มีในโลกใบนี้ก็คือในบริษัท คิวยู Success มีอาหารเสริมหลายคนก็อาจจะไม่ได้เคยได้ทดลองกินใช่ไหมก็จะไม่รู้แต่เหมือนพี่ชัยอ่ะพี่ชัยกินมา2 ปีแล้วแค่เริ่มต้นพื้นฐานก่อนก็คือเนี่ยตัวกาแฟเนี่ยตัวกาแฟคือมัสโซเนี่ย มันนะแพ็กเกจเขาก็โอเคเนาะสวยนะนี่30 ซองเนาะ30 ซองตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องอะไรถ้าว่าเรากินกาแฟท้องตลาดหลายคนก็โอ้ถูกนะ